เทปครับ5 4 3 2
สวัสดีค่ะทาทาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาระเบิดเถิดเทิงครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะมาระเบิดเถิดเทิงเป็นครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกสนุกมากค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยนะคะ จริงๆอยากมารายการนี้มานานมากแล้วค่ะ
ค่ะแล้วยังไงคือนึกยังไงแบบว่าอยากมาเล่นซิทคอมเนาะกับระเบิดเถิดเทิง
ก็อยากมาเล่นนานแล้วค่ะ อยากมาเจอพวกพี่ๆนานแล้วค่ะ อยากมาเล่นซิทคอมตลกๆแบบนี้บ้างนะคะ ก็ได้มาเล่นสมใจค่ะ ได้รับบทเป็นรินรินค่ะ ตลกดีค่ะก็ฮาดีค่ะ
อืม
อย่าลืมชมกันนะคะ
แล้วมีปล่อยมุกอะไรกับพี่เท่งพี่โหน่งบ้างยังเอ่ย
ปล่อยมุกบานเลยค่ะ ก็หลุดสคริปต์บานเลยค่ะ พวกพี่ๆเขาก็หลุดมุกมาแต่อาจจะตามไม่ค่อยทันนะคะ ก็ต้องไปแบบต้องหลุดมุกกลับไปบ้าง แต่ก็ว่าไม่ค่อยรอดเท่าไหร่แต่ก็ต้องลองดูค่ะ
ค่ะถ้าไงอยากให้ผู้ติดตามถึงระเบิดเถิดเทิงตอนนี้ที่จะออกอากาศวันที่24กรกฎาคมนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ระเบิดเถิดเทิงตอนนี้นะคะ ออกวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ อย่าลืมมาชมกันนะคะสำหรับทาทานะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่มาเล่นซิทคอมกับพี่เท่งกับพี่หน่งแล้วก็พวกพี่ๆระเบิดเถิดเทิงนะคะ ก็อย่าลืมชมกันนะคะ
ขอบคุณค่ะดีค่ะ โอเคดีเรียบร้อยนะ